กระบะแคปออโต้แบรนด์หลักปีใหม่ไมล์น้อยวันนี้ขอนำเสนอ ISUZU D-MAX หนึ่ง จุด เก้า DDI Space Cab S Auto ค่ะเผื่อใครชอบหน้านี้อยู่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ ราคาเริ่มต้นสำหรับจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะคนที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น Space Cab S Auto ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นั้นเลยให้ดูความเดิมนะคะ Space Cab S Auto เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับนะคะ ระบบการลื่นไถลนะคะ แล้วก็มาให้พร้อมกับระบบ A off ก็คือช่วยหยุดเวลาที่รถจอดติดไฟแดงนานๆนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากได้กระบะแคปออโต้ปีใหม่ไมล์น้อย ไม่อยากลงทุนเยอะไม่อยากใช้เงินดาวน์สาม สี่ ห้าหมื่นราคานี้นะทุกคนค่ะจัดไฟแนนซ์นะเริ่มต้น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น แล้วก็ให้ดูข้างหลัง แม็กไลเนอร์ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ ขออภัยหากมีฝุ่นบ้างนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆเลยนะ ใครสนใจคันนี้อยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกระโบได้นะคะ ถ้าวันนี้จะหาแคปออโต้สักหนึ่งคันเนี่ยคันเนี่ยค่อนข้างที่จะแนะนำเลย เพราะว่าทุกคนจะได้รถแบบเดิมๆแบบนี้เลยนะ นี่เห็นปะถ้าเกิดสมมติต้องใช้เงินออกรถ สามหมื่น สี่หมื่น หรืออะไรเงี้ยไม่ต้องใช้ทุกคน เพราะว่าต่อให้ใช้น้อยทุกคนก็ยังเจอผ่อน แปดเก้าพันนะ อันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยย้ำเลยนะว่าตลอดสัญญานะคะ เป็นราคานี้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่เครดิตเครดิตดีนะคะ เริ่มต้นแค่ สอง บาทกว่าๆหรือว่า สาม บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจคันนี้นะทุกคนมีตรวจสภาพแล้วจาก Go Inspection ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมแล้วก็รับประกันไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่สัญญาจองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้คันนี้ น้องเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นปีใหม่ด้วยแล้วก็ได้ไมล์น้อย ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะ คือได้ไปครบจบแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดสมมติใครอยากจัดทรงซิ่งหรืออะไร ทุกคนสามารถที่จะทักมาหาโบได้นะคะ ตาม contact ด้านล่างนี้นะ เอกสารไม่ยุ่งยากค่ะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ใครอยากได้คันนี้รีบทักมาเลยนะคะ